วิธีล้างไฟล์ขยะโทรศัพท์มือถือ OPPO เพิ่มพื้นที่มือถือเร็วขึ้น แตะที่การตั้งค่าโทรศัพท์มือถือ แล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุด แตะเกี่ยวกับอุปกรณ์ ต่อไปให้เราแตะที่ที่เก็บข้อมูล แตะที่ล้างไฟล์ที่ไม่จำเป็น ระหว่างนี้โทรศัพท์มือถือจะทำการสแกนค้นหาไฟล์ขยะนะครับ สแกนค้นหาไฟล์ขยะเสร็จแล้ว ก็จะแสดงขนาดของไฟล์ขยะขึ้นมานะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราแตะล้าง ล้างไฟล์ขยะเสร็จแล้ว เราก็สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บข้อมูลในโทรศัพท์มือถือ และยังช่วยแก้เครื่องช้าอืดได้ด้วยนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ครับแม่ๆครับ